เทียน หรือเทียนหอม นักศึกษาปีหนึ่งวิศวะเครื่องกล หล่อ แต่ introvert เขาอยากจะใช้ชีวิตปีหนึ่งอย่างสงบสุข แต่ดันมีเรื่องยุ่งวุ่นวายเข้ามาในชีวิต เมื่อตาเลนส์ซูมที่มองเห็นผีของเขา ดันไปโฟกัสผีเจ้าถิ่นอย่างราชัน ที่มีพลังแก่กล้าที่สิงสถิตอยู่ที่ตึกร้อยปี แถมผีตนนั้นยังเรียกเขาว่าทารา ซึ่งแสดงท่าทีดีใจมาก เมื่อเห็นเขา เทียนไม่รู้ว่าทาราคือใคร เป็นเขาในภพชาติที่แล้วเหรอ หรือผีตนนั้นแค่ทึกทักเอา เพราะเขาได้นิมิตเห็นผีตนนั้น เรียกเพื่อนของเขาทิศเหนือว่าทารา เช่นกัน แถมในตอนนี้เขายังมีชายหนุ่มที่แอบมองอยู่ ทาย เดือนคณะสถาปัตย์สุดแซบสุดโซะ จนเขาอยากจะจับหม่ำวันละล้านรอบ แบบนี้เขาจะมีตาไปมองใครได้อีกล่ะ แต่ว่าชีวิตของเขาก็หลบเลี่ยงไม่ได้ นิมิตของเขารุนแรงขึ้นทุกวัน เขาเห็นชายคนหนึ่ง วิ่งฝ่าสายฝน และถูกรถคันหนึ่งชนอย่างแรงที่หน้าตึกร้อยปี คนคนนั้นตาย และเขามองเห็นว่าเป็นทิศเหนือ ทายรวมถึงตัวเขาเองด้วย นิมิตนี้จะจริงหรือไม่ ถ้าเป็นจริงเขาจะช่วยเพื่อน คนรักและตัวเอง จากการตายครั้งนี้ได้หรือไม่ หรือทุกคนต้องจบชีวิตที่นั่นจริงๆ ติดตามได้ใน Love Promise สัญญา รักตึกร้อยปี อ่านต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ